หกข้อควรระวังนะครับผมในการใช้งานเจ้าตัว Full Stand Electric นะครับผม ครับสวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วผมนพลมาติกเย่นะครับผมอ่าวันนี้นะครับผมเราจะมาอ่าบอกนะครับผมหกข้อควรระวังนะครับผมในการใช้งานเจ้าตัว Full Stand Electric นะครับผมอ่าตัวนี้สเปคอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ตันความสูง สาม เมตรนะครับผมมาเรามาบอกกันเลยว่า หก ข้อควรระวังนั้นอ่ะมันมีอะไรบ้างนะครับผมข้อแรกเลยนะครับผม ข้อนี้อยากให้อ่าคำนึงเป็นข้อแรกเลยก็คือการยกน้ำหนักนะครับผมน้ำหนักนั้นไม่ควรยกน้ำหนักเกินนะครับผมอ่าอย่างจะมาดู ตัวสเปคนี้ก่อน ยกน้ำหนักเกินในที่นี้หมายถึงอะไรครับ ตัวนี้จะมี charge load ติดอยู่ตรงเสาเลยนะครับผมว่าตัว หนึ่งจุดห้า ตันเนี่ยนะครับผมยกที่ความสูง สาม เมตรนะครับผมจะได้ยกได้ประมาณ เก้าร้อย กิโลนะครับอะไรประมาณอย่างนี้ ก็เวลาลูกค้าหรือผู้ใช้งานนะครับต้องการยก เก้าร้อย กิโลยกสูง สาม เมตรได้แน่นอน แต่ถ้ายกตันครึ่งยกสูง สาม เมตรไม่ได้แน่นอนนะครับผมยกสูง สาม เมตรจริงๆก็จะได้อยู่ประมาณ สอง เมตรครึ่งนะครับผมอ่านี่ก็ข้อควรระวังอันดับแรกเลย เพราะไม่งั้นมันจะทำให้ปั๊มมีปัญหาได้นะครับผมถ้าเป็นบางครั้งบางคราวอ่ะปั๊มอ่ะมันทำงานไหวอยู่แล้วแหละ แต่พอถ้าทำบ่อยๆอ่ะมันจะมีปัญหาแน่นอนนะครับผมซีลเซินแตกระเบิดรั่วอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวปัญหาก็จะตามมา แต่ก็ไม่ต้องกลัวครับทั้งนี้ทั้งนั้นทาง MultiX เราก็ซ่อมได้หมดนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับผมส่วนข้อที่สองนะครับผมข้อที่สองก็คือ เวลาลูกค้าไปใช้นะผู้ใช้งานส่วนใหญ่ชอบไปงัดปลายงากันเป็นประจำนะครับผมก็ทำให้โครงสร้างรถบิดเบี้ยวนะครับผมแล้วก็ทำให้ปั๊มนั่นทำงานหนักขึ้น ก็ไม่อยากให้ไปงัดงาเท่าไหร่นะผมเวลายกจริงๆอยากให้ยกติดกับแผงเฟกเลย แผงเฟกแผงนี้เลย ยกอ่าพาเลทนะครับผมก็ไม่ควรอยู่แค่นี้ด้วย ต้องติดติดเท่านั้นนะครับผมจะเป็นการใช้งานที่ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับผม อ่าส่วนข้อที่สามนะครับผมตัวนี้นะครับผมจะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลย ก็หนีไม่พ้นเรื่องของแบตเตอรี่นะครับผมนะเราเรามามาลองกันดูเรื่องแบตเตอรี่กันนิดนึงนะครับผมข้อควรระวังในการใช้งานของแบตเตอรี่ นี่ อย่างนี้เลยนะครับผมก็จะมีพวกอ่าอย่างนี้ผมไอ้ขาวๆนี่ผมใส่ลูกเหม็นไว้นะเพราะว่าส่วนใหญ่อ่ะจะมีหนู มีหนูแล้วหนูจะชอบมากัดสายไฟกัดสายแบตอะไรพวกนี้นะครับผม ข้อควรใช้งานข้อควรระวังของแบตเตอรี่นี้ก็ไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรมากครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นแบตแห้งอยู่แล้วอ่าแบตแห้งในที่นี้ก็จะดูแค่ว่าตัว cycle time เท่านั้นเองนะครับผมถ้าขอแค่ว่าอ่าตัวชาร์จนะครับผมเหลือสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมค่อยชาร์จสักครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็จะนับเป็นหนึ่ง cycle time อ่ะเนาะก็ให้อยู่ประมาณนี้แต่อยากให้เหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราไปชาร์จอย่างเงี้ยมันก็จะนับเป็นหนึ่ง cycle time เหมือนกันอายุการใช้งานมันก็จะน้อยลงนะครับผมอ่า ต่อมาข้อที่เท่าไหร่ละข้อที่สี่นะครับผมมาข้อที่สี่ข้อที่สี่ก็เป็นตัว charger นะครับผมตัวนี้จะเป็น internal charger อยู่ในนี้แล้วแหละมันจะมีปลั๊กมาให้ตัวเนี้ยเราไม่อยากให้ลูกค้าเสียบค้างคืนผ่านแบบข้ามวันข้ามคืนเท่าไหร่นะครับผมมันอาจทำให้ตัว charger มีปัญหาได้เหมือนกันทางที่เราจะแนะนำนะครับผมเราจะให้ซื้อตัว timer นะครับผมตัว timer อ่าประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงเราตั้งเวลาไว้นะครับผมพอมันชาร์จเสร็จแล้วมันก็จะตัดโดยอัตโนมัติเลยนะครับผมแต่ถามว่าเอ้าแล้วตัวชาร์จอ่ะมันไม่มีตัดอัตโนมัติเหรอมันมีครับมันมีเหมือนกันแต่ทางที่ดีนะผมอยากให้มีตัว timer อีกสักตัวหนึ่งเพื่อยืดอายุการใช้งานมันเข้าไปอีกนะครับผมแต่ถ้าลูกค้าไม่สะดวกก็ไม่มีปัญหานะครับผมทางเราก็จัดการซ่อมได้หมดเหมือนกันนะครับผมข้อที่สี่ผ่านไปแล้วนะครับผมตอนนี้มาข้อที่ห้าบ้างข้อที่ห้าของตัวไฟฟ้าเลยอ่ะก็คือตากแดดตากฝนนั่นเองตัวไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ควรไปอยู่กับฝนกับแดดเลยนะครับผม อ่าอ่าใช้งานแบบ แค่ใช้งานอ่ามีแดดอย่างเงี้ยเราก็ออกไปใช้งานอะไรได้นะครับผมแต่ที่ผมเน้นก็คือไม่ตากแดดตากฝนหมายถึงอะไรหมายถึงว่าเวลาเราใช้งานเสร็จแล้วนะครับผมเราควรเก็บเข้าไปในร่มนะครับผมไอไฟฟ้าเนี่ยไม่ควรโดนน้ำอยู่แล้วแหละอันเนี้ยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตากแดดเนี่ยครับมันก็จะทำให้อะไรทำให้อ่าพวกเนี่ยพวกยางอะไรเงี้ยอาจจะกรอบอาจจะเปื่อยได้นะครับผมถ้าเราจอดตากแบบ เก็บด้วยแล้วก็ตากด้วยใช้ด้วยแล้วก็ตากด้วยอย่างเงี้ยมันก็จะมีปัญหาเหมือนกันเนาะ นี่ อ่าข้อที่ห้าผ่านนะครับผมต่อมาข้อที่หกนะครับผมข้อที่หกนี้จะเป็นอ่าเรื่องของความปลอดภัยของตัวบุคคลซะมากกว่านะครับผม เวลายกของสูงๆแล้วนะครับผมน้ำหนักเป็นตันหนึ่งตันครึ่งอย่างเงี้ยนะครับผมไม่ควรมีบุคคลใดไปยืนอยู่ข้างล่างนะครับผมไม่ควรมีบุคคลใดไปยืนอยู่ข้างล่างแล้วก็เวลาเราจะเคลื่อนย้ายนะครับผมเราก็ควรลดระดับมันลงมาต่ำก่อนนะครับ นี่ลงมาต่ำให้มันลอยจากพื้นแค่ยี่สามสิบถึงสี่สิบเซนประมาณนี้นะครับผมแล้วเราค่อยบังคับมัน นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อย่างนี้ถึงจะเป็นวิธีการใช้งานที่ถูกนะครับผมทางเมืองนอกเขาก็จะแนะนำเรามาอย่างนี้เหมือนกันเพราะว่าจะไม่ได้เกิดอุบัติเหตุกับผู้ใช้งานเนาะ โอเค วันนี้ก็ครบถ้วนนะครับผมข้อควรระวังหกข้อควรระวังของเจ้าตัวอ่า electric ตัว Full Stand หนึ่งจุดห้า ตัน สาม เมตรของเรานะครับผมเอ่อเพราะเรารวมหกข้อควรระวังเนี่ยมันจะรวมเรื่องบำรุงรักษามันไปด้วยกับ อ่าข้อสุดท้ายมันจะเป็นเกี่ยวกับผู้ใช้งานเป็นหลัก ซะมากกว่าเนาะยังไงก็ติดตามพวกเราได้นะครับผมหรือว่า ต้องการสอบถามราคาต้องการสเปคอะไรเพิ่มเติมนะครับผมให้ติดต่อพวกเราเข้ามาเลยนะครับผมพวกเรา MultiX ยินดีพร้อมตอบทุกข้อสงสัยนะครับผมแล้วก็พร้อมขายทุกราคานะครับผมพร้อมขายพร้อมขายทุกเงื่อนไขด้วยนะครับผมขอให้ติดต่อพวกเราเข้ามาเราพร้อมจะช่วยเหลือทุกลูกค้าทุกๆท่านนะครับผมยังไงวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ